สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนที่ปลูกทุเรียนครับเกษตรทฤษฎีใหม่ภาพ พี่น้องมา ดูเทคนิคการดูแลยอดทุเรียน ป้องกันจังใด ฉีดตอนฉีดตอนใดพ่น อาหารเสริมทางใบจังใด เฮ็ดจังใดสิป้องกัน ยอดทุเรียนบ่ให้ พวก เพลี้ยไฟไรแดงจักจั่นเพลี้ยจักจั่นแมงมีขาวดูด น้ำเลี้ยงครับเพลี้ยไก่แจ้ดูดน้ำเลี้ยงตอนไหนครับ พาพี่น้องมาเบิง ถ้ารักษายอดได้นี่ ทุเรียนนี่ โตแน่นอนครับ ง่ายครับ ถ้ารักษายอดบ่ได้นี่ ความสมบูรณ์ก็ ยากครับ ถ้ารักษายอดได้นี่ก็ ความสมบูรณ์ก็สิมีผ้าใบเรารักษาชุดหนึ่งได้มันก็สิบ่เสียเวลาครับ บ่ได้ อัปเดตหลายมือครับยาก น้ำไห้มันแน่ครับน้ำสวนน้ำแน่ครับ สวนสวนไหนพี่น้องกับช่วงนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายเลยครับ ถ่ายสวนนี่ถ่ายสวน ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ไปก่อนครับพิกัดสวนนี่ครับอยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุแปรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลครับเป็นสวนของช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นสวนข่อยขมส้มเบี้ยก็ว่าได้ครับลาน สวนหลังลานครับ เห็ดผสมผสานครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเดี๋ยวกินก็ขายครับ สโลแกนของสวนนี่ครับ การปลูกจะไปถามหาตลาด ปลูกให้ได้ก่อนครับ ปลูกหยังกันครับจะไปถามหาตลาด ปลูกบ้านใดถามหาตลาดนี่ยากครับ ทุกมือนี่ ผู้ใดเฮ็ดหยังนี่กับปลูกหยังกับ แม่ค้ามารับหอดตลาดมารับหอดสวนหมดแล้วครับคู่มือนี่ ผีแต่บ่มีขายให้เขาครับ คือกล้วยพวกกล้วยหอมทองพวก แล้วแต่ผู้ที่ปลูกครับเกษตรผสมผสานครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเดี๋ยวกินก็ขายครับแต่ขาย บ่พอขายครับ แต่สิพาไปเบิ่งเทคนิค การ ที่ป้องกันแมลงพวก เพลี้ยไก่แจ้ดูดน้ำเลี้ยงเพลี้ยไฟไรแดงครับ ถ้าไรแดงนี่สิกินใบครับ ไรแดงนี่สิเลี้ย ไรแดงนี่สิกินใบใหญ่นี่ครับสิกินใบแก่เป็นใบขาวๆมนๆนะครับไรแดงครับกับป้องกันครับ พวกใส่ยาฆ่าแมลงยาผงยาหยังก็ได้ครับ งั้นเดี๋ยวสิไปเบิ่งพาไปเบิ่งนะครับตอนฉีดพ่น ให้พี่น้องฉีดพ่น นี่ครับยอดมันกำลังสิเป็นซ้ำนี่ครับ ป้องกันไว้เลยครับนี่ นี่ครับ พี่น้องก็สิ ผมก็เคยลงให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ยอดเอิ้นว่าเป็นหางปลาทูครับ เป็นหางปลาทู เป็นรูปดาบก็ว่าได้ครับยอดแดงๆครับฉีดพ่นไปเลยครับ จะให้มันจะให้มันดูดน้ำเลี้ยงเฮาบ่ฮู้หรอกครับว่าบางครั้ง ว่า มันมีหรือบ่มี ถ้าฮู้ว่ามันมีเฮาบ่ฉีด บาดออกมาใบมันสิบิดครับ คือใบมันบิดน่ะมันกินไปแล้วครับดูดน้ำเลี้ยงไปแล้วใบมากกับบิดครับ เฮาต้องฉีดป้องกันไว้ประมาณนี้ครับใบซ้ำนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับใบซ้ำนี่ ฉีดป้องกันไว้ใบซ้ำนี่ครับ เฮาบ่ฮู้ว่า มันมีหรือบ่มีบางเทีเฮาเห็นมันก็สิบินอยู่เนี่ยครับ มันต้องฉีดไว้ป้องกันตอนนี้ครับ ถ้าฉีดไปป้องกันตอนนี้ ถ้ามันดูดออกมาใบออกมามันสิบิดครับพี่น้อง ถ้ารักษาได้ตอนนี้ บางครั้งก็ พี่น้องก็สิว่ามันบ่มี บางครั้งมันมันมันบินอยู่นี่นี่นะครับบางทีมันบ่เห็นดอกอันนี้บางครั้งมันก็บ่เห็น ถ้ามันดูดไปเลี้ยวออกมาใบมันสิบิดครับ ใบมันบิดก็สิบ่งามครับนี่เบิ่งครับนี่มันออกมาแล้ว ถ้ามันบ่มีมันก็สิใบมันก็สิออกเขียวจังซี่ครับนี่ ถ้ามันมี แมลงชนิดใดชนิดหนึ่งกินมันก็สิเป็นใบ บ่เขียวเข้มครับใบบ่ง่วนบ่งามสีบ่งามครับ มันสิมี นี่อันตรายสุดครับสัตว์ตัวน้อยๆเนี่ยครับ บางครั้งเขาแนมบ่เห็นหรอกครับแนมด้วยตาเปล่าบางเที่ยก็ บินอยู่ครับบางเที่ยก็เห็นบางเที่ยก็บ่เห็นครับ ถ้าพี่น้องรักษายอดได้นี่ออกมานี่ ก็สิงามครับบางครั้งมันก็ ยอดมันออกบ่พร้อมกันได้ครับยอดที่ว่าเป็นแดงๆนี่ครับ เห็นบ่นี่ตัวมันออกมาก่อนนี่ครับนี่มันกันบ่ได้นี่นี่มันสิใบใบบิดแบบนี้ครับนี่ คือ เพี้ยไฟไล่แดงจักจั่นนี่ครับนี่มันดูดน้ำเลี้ยงเพี้ยเพี้ยจักจั่นนี่ครับดูดน้ำเลี้ยง ต้องฉีดป้องกันไว้ครับ ตัวนี้อันตรายครับดูดดูดน้ำเลี้ยงใบบิดบางทีใบมันออกมาพร้อมกันป้องกันไว้ครับ ป้องกันไว้ดีครับ รักษายอดได้ก็ ถ้ามันกินยอด มันก็สิเป็นการถูกครับ มันดูดน้ำเลี้ยงยอด ถ้าบ่มีใบ ใบโลนใบน่ะมันก็สิเป็นการถูก การถูกแล้วบางที่ แห้งเข้าไปเลยครับมันดูดน้ำเลี้ยงมันว่าง มันบ่มีแนวมาเลี้ยงมันก็สิยอดก็สิแห้งครับ ยอดก็สิแห้งก็สิเป็นการถูกไปครับเราต้องรักษาตอนมันเป็นรูป เป็นรูปดาบก็ว่าได้ครับรูปหางปลาทูก็ว่าได้บางคนก็เอิ้นหางปลาทูครับ ครับรักษายอดให้ได้ ทุเรียนนี่ โต โตวันโตขึ้นเลยนะครับถ้าบ่มีใบ ถ้ารักษาใบบ่ได้เนี่ย รักษาใบบ่ได้ยอดบ่เดินทุเรียนเฮ็ดจังได๋ก็บ่ใหญ่ครับ ถ้า ระบบหากเดิน ระบบหากเดินดียอดเดินดีอาหารดีความซุ่มได้ทางใบได้ ใบมันก็สิออกมาครับ ถ้ายอดหากระบบหากบ่เดิน ยอดก็สิบ่เดินครับ บางครั้งกับตัวถ้าปลูกไว้ได้หลายเดือนบางทีปีนึงยอดบ่เดินนี่ก็ เกี่ยวกับระบบหาก ตั้งแต่เราปลูกใหม่ๆครับบางทีหากกดหากหยังมันก็เดินช้า ถ้าหากเดินยอดก็เดินครับ ถ้ารักษายอดได้ หากเดิน รักษายอดบ่ได้ก็เป็นการถูกเลยแหละครับ ปัญหานี่อยู่ทุเรียนนี่ อยู่ที่รักษายอดอย่างเดียวครับถ้ารักษายอดได้นี่ พวก อยู่นี่ก็สิเน้นเป็นอินทรีย์นะครับอินทรีย์ ทาง ใบกับกอแก้วนี่นะครับสองเกลือมหัศจรรย์ครับทุเรียน สามปีครับ ส่วนสามปีครับ สามปีเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภานี่นะครับครบสามปีครับ พี่น้องอัน ปลูกทุเรียนนี่ระบบน้ำก็สำคัญครับเคยให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าระบบน้ำได้ความซุ่มได้นี่การเจริญเติบโต พี่น้องเคยโทรมาถามอยู่เพิ่นว่าหดอาทิตย์หนึ่ง สี่มื้อห้ามื้อนี่ ปัญหาที่เกิดหลายครับถ้าทุเรียนไปเว้นหลายมื้อปานนะครับ ถ้าเป็นอาทิตย์หนึ่งสี่มื้อห้ามื้อครับ เพราะว่าอยู่สวนนี่ หดเว้นมื้อนะครับ นี่ครับเว้นมื้อ นี่คือรักษายอดอะไรนี่ยอดกำลังออกมาครับถ้าออกมามัน มันสิบ่บิดเด้อครับถ้ามันบ่มีตัวกิน ถ้ามีกินนะมันสิบิดครับใบก็สิบ่เขียวครับนั่น มันสิมีสอง ชนิดอยู่ครับพวกแมลงครับ เพียจักจั่น เพียจักจั่นแล้วกับแมงมีเอ่อเพียไก่แก่นะครับมันดูดน้ำเลี้ยง ดูดน้ำเลี้ยงใบบิดใบงอนะครับมันดูดตอนน้อยๆบานนี้ ถ้ามันออกมาแล้ว มันก็สิมีถ้าใบอ่อนนี่มันก็สิมีพวก แมงปีกแข็ง แมงกิโนนปีกแมงกิโนนโมนสินะครับกินใบ ตัวอยู่นี่บ่ค่อยมีครับบ่ค่อยเห็นแมงกิโนนโมนสิกินใบอ่อนครับ แมงกิโนนโมนสิกินใบอ่อนประมาณนี้ครับ ใบอ่อนๆครับ มันมันบ่กินหรอกครับใบแก่มันสิกินใบอ่อนๆครับ คือคนนี่แหละครับ เก็บผักก็เก็บใบอ่อนใบแก่บ่กินครับถ้าแก่แล้วบ่กินครับรักษาใบให้ได้ กินใบอ่อนครับกินโน่นก็กินใบอ่อนกันครับ คนก็กินยอดอ่อน กินผักกินหญ้าก็กินยอดอ่อนครับ เอากำลังรักษาให้ยอดให้ได้ครับนี่ครับยอดมันเสียวมาปั้นนี่ครับเดี๋ยว นี่ครับนี่รักษายอดให้ได้ อาหารทางใบกับกอแก้วครับนี่ นี่ยังแนมเห็นตัวเลยครับนี่นี่นี่เพียจักรจันทร์ครับแต่ว่าจิกล่องก็ไม่เห็นนะครับ นี่ครับเพียจักรจันทร์บินนี่ครับนี่ตัวนี้ต้องป้องกันให้ได้ครับ ถ้าแนมเมืองโดยตาเปล่ามันก็เห็นตัวนี้หน่อยออก ออกสีเขียวๆหรอกครับเพียจักรจันทร์ครับ ตัวนี้ก็ต้องป้องกันให้ได้ครับถ้าป้องกันไม่ได้นี่ ดูดน้ำเลี้ยง ใบบิดใบงอครับกินอ่อนๆ เทคนิคการ ที่ดูแลยอดทุเรียนได้นี่ บางครั้งมันออกบ่พร้อมกันกับ ยอดออกบ่พร้อมกันยอดแดงๆครับกับพ่นพ่นเฉพาะต้นอะไรครับ บางครั้งเขาพ่นไปเบิดต้นมันก็เปลืองยาเขาครับ บางทีต้นนี้ออกยอดแดงต้นหนึ่งใบแก่ ใบกำลังแก่เอาก็บ่ต้องพ่นกันเลยครับพ่นเฉพาะต้นอ่อนๆเลยครับ เอาเรียกพ่นเอาครับ เขาปลูกบ่หลายเขาก็เรียกพ่นเอาเขาประหยัด ถ้าเขาไปพ่นเบิดมันก็เปลืองครับ ที่นี่ก็เจาะจงพ่นตัวนึงใบแก่แล้วบ่ทันมียอดแดงออกมาก็บ่พ่นครับ ถ้าเบิ่งแล้วมันบ่มีตัวสำคัญคือรักษายอดน้อยๆให้ได้ครับ พวกแมงมูนแมงกีลิโอ้พวกแมงปีกแข็งพวก แมงกีโนนโมนนี่ มันกินใบหรอครับมัน มันยัง มันยังง่ายกว่าพวกดูดน้ำเลี้ยงครับ มันเป็นใบออกมามันยังสิกินครับพวก ถ้าพวกอันดูดน้ำเลี้ยงนี่ครับมันกินตอนน้อยๆเลยครับบิดออกมาบิดโลนเลยครับโลนดูดน้ำเลี้ยงใบโลนใบบิดใบงอกกับโลนครับ ถ้ารักษาได้โตแท้ครับทุเรียน เทคนิคมันก็สิมี ง่ายคือยากยากคือง่ายครับแต่ว่าเขาเขา การสิพ่นเขาพ่นถือช่วงครับ ถือช่วงถือเวลามันก็สิ ดูแล ง่ายครับ ถ้าพ่นถือบ่ถือเวลาเขาก็รักษายากครับ ถ้าอะไรเฮ็ดได้ สองสามข้อนี่ทุเรียนใหญ่ครับอันดับหนึ่งครับ ระบบน้ำสำคัญ ความชุ่มให้ได้อันสองรักษายอดให้ได้ รักษายอดให้ได้ก็คือรักษายอดให้ได้ให้มัน เป็นใบแก่ออกมาใบเขียวงาม อันที่สามก็คืออาหารทางใบครับฉีดให้ได้ทุกอาทิตย์ครับ ถ้าเฮาบ่มีเวลาฉีดทุกอาทิตย์นี่ หรือสิบมื้อก็ได้ครับแต่ว่าถ้า ไปฉีดเดือนหนึ่งเลยเดือนละเที่ยงสิ มันก็บ่เกิดประโยชน์ครับเพราะว่ามันบ่ได้กินต่อเนื่องครับ มันหิวนะครับ ผู้เขาเฮ็ดคักๆงามๆนี่เขาหามื้อเขาก็พ่นครับทางใบ อยู่นี่ก็บ่มีเวลาก็อาทิตย์ละเที่ยครับเที่ยก็สิบมื้อแต่ว่าฉีดต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่ปลูกพุ่นครับ ครับ เทคนิคดูแลทุเรียนถ้าดูแลสามข้อนี้ได้นี่ เอาอยู่ครับ โตครับ คอยระบบน้ำได้ความชุ่มได้หดสม่ำเสมอ เว้นวันเว้นวัน รักษายอดให้ได้สีดฮอร์โมนให้ได้ใส่อินทรีย์ปุ๋ยเคมี เบาๆก็ได้ครับ เดือนละเที่ยสองเดือนเที่ยก็ได้แต่ว่าอินทรีย์นี่ ทุกยี่สิบวันครับอยู่นี่ใส่ครับมันก็บ่เปลืองครับอินทรีย์ เอาซื้อบ่แพงครับ ร้อยกว่าบาทก็มีสองร้อยก็มีแล้วแต่ครับ เอาอินทรีย์ล้วนๆนะครับใส่อยู่นี่สิเน้นอินทรีย์ล้วนๆถ้าเคมีก็ บางครั้งก็เดือนหนึ่งบางครั้งก็สองเดือนครับสูตรเสมอ ใส่ครับ เพราะว่าทุเรียนเฮามันบ่ทันมีหมากผล ตอนนี้เฮารักษาต้นให้ได้ใบให้ได้กิ่งให้ได้ให้ได้กิ่งงาม กิ่งใหญ่ ปีหน้ามันก็สิพร้อม เอาลูกครับถ้าเฮารักษาใบบ่ได้ปีหน้าก็เอาลูกก็ยากครับรักษาใบให้ได้ให้งาม ทุเรียนนี่ ถึงสิมีลูกถ้าบ่มีใบก็ บ่มีแนวปรุงอาหารทุเรียนนี่ ใส่ใบครับปรุงอาหารปรุงอาหารให้ลูก ถ้าบ่มีใบนี่ก็ ลูกก็บ่อยู่ครับเป็นลูกมากก็โลนครับ ถ้าหาใบบ่ได้ เราต้องรักษาใบให้ได้ ใบให้ได้สองสามสุดนี่ก็คือเริ่มต้นแต่ตอนนี้นะครับอยู่นี่ เริ่มต้นสะสมใบให้ได้ ดูแลใบให้ได้ สะสมเพีย เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเฮาก็สิได้ สะสมอาหาร เตรียมเอาดอกนะครับ มันบ่แม่น เฮาต้องเตรียมเป็นเนิ่นๆบ่แม่นว่าเฮาสิไปเตรียม เที่ยวเดียวครับไปเตรียมเริ่มไปเตรียมเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดมันก็บ่ทันครับเฮารักษาใบไปแต่คุมื้อ ถ้ารักษาใบไปแต่คุมื้อได้มันก็ ใหญ่เร็วกิ่งก็ใหญ่ครับถ้าเฮารักษาใบบ่ได้นี่ มันก็เป็นการทูบใหม่แหละครับตามที่พี่น้องเคยเห็นอยู่ดอกเป็นการทูบใหม่เฮารักษาใบบ่ได้ ทุเรียนก็บ่ใหญ่ครับถ้าเป็นยอดใหม่ ยอด การทูบแห้งลงมานะครับเฮารักษา ใบบ่ได้ครับ ถ้ารักษาใบได้จังได๋ก็ใหญ่ครับ ครับ ก็ในรอบเดือนหนึ่งนะครับฝนมาตกมื้อนี้ครับ ในรอบเดือนหนึ่งเลยครับปกติหดคู่มือครับมื้อนี้ โชคดีนะครับฝนมาซอย มื้อนี้ ก็เลยก็สิบ่ได้หดอยู่ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อยู่แล้วครับถ้าตกคือมื้อนี้ ประมาณอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์อยู่ครับจังหด ความซุ่มมันได้เฮาก็บ่ต้องหดครับ เทคนิค การดูแลทุเรียนนี่ถ้าพี่น้องเฮ็ดได้สามข้อนี่ทุเรียนใหญ่ครับ ขอให้รักษายอดให้ได้ครับ อุปสรรค ก่อนอื่น มันก็มีมันก็มาทีหลังครับขอให้รักษายอดให้ได้ ส่วนมาก พี่น้อง เคยถามว่า มันตอนมันโลนน่ะมันกินไปแล้วเลยครับกินไปแล้วใบบิดใบงอนะครับกินไปแล้วนั่นคือดูดน้ำเลี้ยงไปแล้วครับ ดูดน้ำเลี้ยงไปแล้วเฮาก็รักษาบ่ได้ ถ้ารักษาได้ฮอดใบแก่ มันก็ป้องกัน แมลงได้ครับใบแก่ ครับ มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับ มีเทคนิคเกี่ยวกับดูแลทุเรียน เทคนิคดูแลทุเรียนดูแลยอดอาหารเสริมทางบอกทางใบสิครับ ก็สิเอามาลงพี่น้องเบิ่งครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี่แหละครับเกษตรทฤษฎีใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับมีหยังเสียมาลงพี่น้องเบิ่งครับ ขอให้รักษายอดให้ได้ครับทุเรียนกับความซุ่มให้ได้ อาหารเสริมทางใบก็สีดูบ่ผิดครับ ให้มันกินเรื่อยๆครับอย่าให้มันหิวครับ ถ้า มันหิวถ้าเราสิปล่อยธรรมชาตินี่ ก็ได้อยู่ครับแต่ว่า เราสิเอาทุเรียนเป็นลูกสามปีสี่ปีหรือสิเจ็ดปีก็แล้วแต่ครับถ้าเรารักษาต้นได้สามปีสี่ปี เพิ่นก็ได้ ผลสำเร็จหลายอยู่ครับสวนแถวนี้ครับเกษตรทฤษฎีใหม่ขอจบซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ